เยลลี่ เยลลี่
แม่ แม่จะทำอะไรเนี่ย
เยลลี่ เยลลี่ หนูกลับมาหาแม่แล้วใช่ไหม เรากลับมาอยู่ด้วยกันนะ อย่าทิ้งแม่ไปอีกแม่เป็นห่วง
หนูแค่แวะมาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ทำไมลูก หนูหนูยังไม่หายโกรธแม่เหรอฮะ แม่คิดว่า หนูจะกลับมาอยู่กับแม่อะ กลับมาอยู่กับแม่ใช่ไหม ใช่ไหม กลับมาอยู่กับแม่นะ
แม่ แม่อะ แม่รู้ไหมว่าแม่ยิ่งกอดหนูแน่นเท่าไหร่ หนูยิ่งอึดอัด
แต่แม่รักหนูอะ แม่รักหนูมาก ทั้งชีวิตที่แม่ไม่มีใครเลยนอกจากหนูนะ แม่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อลูกเลย
แม่หยุดเถอะ หนูฟังแม่มาทั้งชีวิตแล้ว ถึงเวลาที่แม่ต้องฟังหนูบ้าง
ฟัง แม่ฟังแม่ฟังหนูอยากพูดอะไรหนูหนูบอกมาเลยลูกแม่แม่จะฟัง
แม่คะ แม่รู้ไหม นาเดือนบอกหนูว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง แล้วเราเอาแต่เฝ้าพรวนดิน รดน้ำ ใส่ปุ๋ยมันทุกวัน ต้นไม้มันก็อาจจะเฉาได้ เพราะสิ่งที่ทำมันมากเกินไป สิ่งที่แม่กำลังทำอยู่ มันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ แม่คะ แม่ให้อิสระหนูบ้าง ให้หนูได้เป็นดอกไม้ที่มีโอกาสได้สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยตัวของหนูเอง หนูอาจจะ เจอแดดเจอฝนบ้าง แต่หนูสัญญา ว่าหนู จะเติบโตมาเป็นดอกไม้ที่แข็งแกร่ง ให้แม่ได้ชื่นชม แม่ลองกลับไปคิดดูแล้วกันค่ะ ว่าแม่จะทำตามสิ่งที่หนูขอได้หรือเปล่า
อย่าลี่อย่าลี่อย่าอย่าทิ้งแม่ไปนะ แม่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหนูอย่าทิ้งแม่ไปนะอย่าทิ้งแม่ไป อยู่กับแม่นะลูกอยู่กับแม่ อย่าอย่าไปนะ
ก็ได้ค่ะ แต่หนูมีสิ่งที่ต้องตกลงกับแม่ ถ้าแม่ทำตามที่หนูบอกได้ หนูก็จะยอมกลับมาอยู่ที่นี่
ได้ได้ ได้ ได้หมดเลยลูก ได้หมดเลยหนูขออะไรแม่แม่ทำให้หมดเลย
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เรา